สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่คนนะครับเด้อขณะนี้กำลังเริ่มซ้อมนะครับตีห้าแล้วพี่น้องตีห้ากว่าแล้วครับ กำลังรวมพลนะครับ หลังจากเริ่มซ้อมนะครับ แต่สิยาวต่อครับมื้อแลงครับ คืนนี้นะครับ สนามกีฬาบ้านแพงนะครับ เดินมาให้กำลังใจน้องๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาให้กำลังใจแหน่เด้อนะครับ โอ้ยเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยเมื่อยบ่มีแรงฮอดสิเต้น วันนี้รันสองรอบนะครับคอนคอนเสิร์ตครับ
อ่ะทุกคนได้หัวครบใช่ไหม
รันคอนเสิร์ตสองรอบนะครับ
ได้หัวครบไหม
ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งนะครับรันคอนเสิร์ต
อ่ะหัวนี้เก็บใครเก็บมันนะ
จนถึงตีห้าครึ่งนะครับ
พักอยู่ไหนครับได้ครบยัง เก็บใครเก็บมันนะจ๊ะ อ่ะตามนี้จ้า อ่ะพร้อมเก็บใครเก็บคนเล่นอ่ะเพลงแรกเพลงอะไรเพลงแรกเพลงอะไร อ่ะปุ๋ยเอาถุงมาตรงนี้ มาคุณมีถุง
เมื่อยครับพี่น้องเมื่อยครับเมื่อยครับ
อ่ะเราไปเพลงอะไร
ทุกคนเหนื่อยมาก
อ่ะมา หยิบมาโสม โสมอีกอย่างหยิบมา
ขอบคุณทุกคนที่สู้มาด้วยกันนะครับตั้งแต่ซ้อมมื้อแรกตั้งแต่มื้อเข้ามานะครับ
วางที่เดียวกัน
จนถึงทุกวันนี้จน จนถึงวันเปิดฤดูกาลนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เหนื่อยสู้มาด้วยกันนะครับ
ต่อไปเพลงอะไรลูกมาเร็ว อ่ะเอ็กยูมา วางไปที่เดียวกันตรงไหนก็ได้ นะ มีกี่อันได้ไหม
ลาลอยไปทั้งตัวตน
มาต่อไปเพลงอะไรลูกมาลงมาเลยต่อไปเพลงอะไร อีออนมาอีออนรวมกันเป็นอีออน
โอนโอนโอ
มาอีออนไฟลายโอเคอ่ะมาอ่ะลงมาที่
น
เอาถุงปุ๋ยออกก็ได้เออถุงปุ๋ยเออมันจะงาม นั่นแหละนั่นแหละ อาอีออนมา
คืนนี้มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ด้วยครับเด้อนะครับขอให้ปลอดฝนนะครับ ขอให้ปลอดฝนนะครับจะได้โชว์ม่วนๆโชว์งามๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มีเวทีสาวน้อยแล้วก็เวทีเสดิร์ดแบนด์เวทีเสดิร์ดแบนด์กลางแล้วแต่เว้นๆเหมือนครับ แต่หมู่บ้านครับเวทีเสดิร์ดแบนด์แล้วก็รถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองนะครับลำแพนลำเพลินนะครับ สิได้ประชันกันอย่างคักเลยครับแล้วก็รับเชิญ
พี่ขอเวลาเซตบีแป๊บหนึ่งเคลียร์ให้จบใคัรไม่มีชุดเพลงแม่ห้างบ้างยกมือ
แอนอรดี บอยสิริชัยนะคร บ
ยกมือเลย ยืนเลยลูกยืนเลย ใครเต้นอยู่กลางสองคน ใครเต้นจากกลางสองคน ฟิล์มมีชุดแล้วไม่ใช่เหรอ มีแล้วใช่ไหม รันไปเอาชุด ลงไปเลยรันไปเอาชุดเลย ที่กองอยู่โน่น อันนี้แถวสองใช่ไหมแถวสามใช่ไหมลูกแถวสามใช่ไหม พรุ่งนี้ไม่ต้องขึ้นเลย เฉพาะพรุ่งนี้นะไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้นแม่ห้างเข้าใจไหม ไม่ต้องดีใจวันต่อไปได้ขึ้นเหมือนเดิม โอเคค่ะเซตบีเคลียร์นะ มีน มีน ไม่มีชุดอะไร ได้ยัง อ่ะฟ้าห้องบึ้งใครไม่มีชุดยืน ยืนเลย เอายืน อ่ะเต้นฟ้าห้องบึ้งเหรอคะข้างหลัง นั่งลงค่ะ ไม่มีใช่ไหม ไม่ต้องขึ้น
<laughs>
เธอ เดี๋ยว ในห้างพรุ่งนี้เราไปเจอกันบนเวทีนะคะ มัน
โอ๊ยเหนื่อยล้าเหนื่อยล้ามาหลายพักกายที่บ้านเฮา เบิดแฮงเหี่ยวเฉาเอาใจมาไว้ที่บ้าน มีคนรออยู่อ้อมกอดที่จากมานานอิ่มอกชื่นบานมีแฮงสู้งานต่อไป
อาเจ้ยจัดร้องให้เซตบีไม่ห้างเลย
คืนนี้มาให้กำลังใจด้วยนะครับพี่น้องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพ
อ่ะไม่มีอะไรจะคุยแล้ว
ง พ่อพ่อแม่แม่นะคร
จะได้เคลียร์เซตับีโอเคนะไม่มีใครคุยนะคุณตั้งคุยไหมคะ
บสุขุสุขคนครับ
ขอบคุณค่ะไปเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวแจ้งในกลุ่มเซตบีอยู่บนเวทีอยู่ เซตโยมบาลลงมา
อยู่บนเวทีก่อน
เซตไปห้างอยู่บนเวทีก่อน
เก็บของเก็บของครับพี่น้องเด้อ
น้องลงมาค่ะ เซตไปห้างอยู่บนเวทีก่อนใครที่เต้นโยมบาลลงมาข้างล่างผู้หญิง
เซตที่เต้นโยบาลมาข้างล่างผู้ชายด้วย
เข้ามาอยู่เปิดไฟให้หน่อย
เดี๋ยวเซตบีเซตไปห้างอยู่ก่อน
เปิดไฟเนี่ย ตรงไหนอ่ะอ่าเลิศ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 
เซตที่ไม่ห้างไม่ให้เต้นนะขึ้นไปก่อน
เหนื่อยล้ามาหลายพักกายที่บ้านเฮา เบิดแฮงเหี่ยวเฉาเอาใจมาไว้ที่บ้าน มีคนรออยู่
อ่ะในห้างยืนบล็อกค่ะ
อ้อมกอดที่จากมานาน ยิ้มสดชื่นบาน
ยืนบล็อกก่อน
มีแฮงสู้งานต่อไป
แป๊บเดียว
ขออนุญาตลงคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อนะครับ คืนนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้โชคนำแหน่เด้อครับเด้อฝากช่องน้อยๆนำเด้อคน
ยืนบล็อกเชิญใจเย็นได้แน่นอนชุดอะคุณอะใจเย็น
อย่างจบอีหยัง
กำลังจ่มอยู่โอ๊ย
อ่ะ ลงมา
อื้อ
อยากเจาะเจาะแล้วลงมา
ครับ สวัสดีครับ
เอาลงมาสี่